เดี๋ยวเราจะมาแข่งงัดข้อกับทีม My Mate Nate
นะฮะ
ถ้าชนะพี่วิทย์ได้เราจะให้10,000
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าชนะผมได้จะให้
เคยเห็นกล้ามใหญ่คนนี้
แค่จับอ่ะกูรู้สึกแล้ว
ไป
สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะครับผมต้องพูดใกล้ๆหน่อยเพราะว่าเสียงฝนมันดังเราอยู่กันที่สตู My Mate Nate นะครับผม คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งงัดข้อเพราะว่าเราประกาศไปว่าเราเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแบบว่างัดข้อดูทดสอบกำลังแขนแล้วคือผมไม่ได้มาคนเดียวนี่ผมมากับพี่วิทย์ด้วยพี่วิทย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่วิทย์ก็คือเป็น แชมป์งัดข้อ
ถูกต้องครับผมเคยออกรายการผู้ชนะติดที่ทางช่อง5ครับ
คือวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาแข่งงัดข้อกับทีม My Mate Nate
ครับผม
ซึ่งพี่เป็นอาจารย์ผมในด้านการงัดข้อ
ครับเป็นผู้ฝึกสอนครับ
เป็นผู้ฝึกสอนนะคือเดี๋ยวผมจะให้ทางทีมนั้นเลือกงัดกับผมหรือพี่วิทย์ก็ได้
อ่าฮะ
ถ้าชนะพี่วิทย์ได้เราจะให้10,000 แต่ถ้าเกิดว่าชนะผมได้จะให้
ครับ อ่า
100เป็นผู้แบบว่าเพิ่งฝึกไง
ครับ
เดี๋ยวให้ทางทีมเนสเขาเลือกเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าวันเนี้ยเราจะงัดกันกี่คนแล้วผลจะเป็นยังไงครับผม
ครับผม
ไปดูกัน แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปนะผมอันนี้ผมขอขายของก่อนอันนี้นะผมเป็น green tea SMILEMATCHA นะผมอันนี้เป็นตัวช่วยที่แบบว่าเร่งการเผาผลาญดึงไขมันเก่ามาเป็นพลังงานลดการสะสมไขมันใหม่นะผมอันนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบว่าผมลดน้ำหนักได้ดีนะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นก็คือตัวเนี้ยผมจะกินตอนเช้าเลยตื่นมากินแล้วก็ไป cardio แล้วก็ไป weight อะไรอย่างนี้คือช่วงนี้จะเห็นสังเกตว่าค่อนข้าง เรียวลงเบาๆอะไรอย่างนี้ ก็อันนี้ผมจะใช้ตลอดจนถึงแข่ง Idol Fight ปีหน้าเลยนะผมก็เดี๋ยวมาดูว่าสุดท้ายแล้วหุ่นมันจะเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายของภาพแล้วก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมไปดูกันได้โอเคแล้วเดี๋ยวเราไป แข่งงัดข้อกันดีกว่าอยากเจอไป นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งงัดข้อกับทีม My Mate Nate
ครับผม
โดยอะไรเนี่ยข้างหลังอะไรดีดา
โอ้แข็งแรงไงวะ
อ๋อ
เคยเห็นกล้ามใหญ่คนนี้
นิดเดียวกล้ามหรือไม้จิ้มฟันครับเนี่ย ก็คือการที่แบบว่าเราจะเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดเราต้องเอาทุกแขนง
อ๋อ
อย่างที่มวยนี่คือผมได้โค้ชที่เก่งที่สุดแล้ว
โอ้ อะไรแข่งทำหน่อย
แล้วเรื่องแบบงัดข้อเรื่องแบบพวกใช้กำลังแขนนี่ต้องพีวิทย์เลย
อ๋อ
อันนี้เป็นพีวิทย์เป็นอะไรนะ
โอเค
ผมเป็นแชมป์นานาชาติแชมป์ผู้ชนะสิบทิศทางช่อง5ครับหลายปีครับ
แชมป์ อันนี้เป็นอาจารย์งัดข้อผม
โอเค
ก็คือวันนี้เห็นโค้ชนายบอกว่าโค้ชนายช่วงนี้ทีมเนสคือแบบว่าช็อตไม่ค่อยมีตังค์
ใช่
อ๋อใช่ใช่
ไม่ค่อยมีตังค์
แจกไปหมดแล้ว
แจกไปหมดแล้ว
ใช่
เอะอะแจกเอะอะแจก
อ๋อ ช่วย
ก็คือวันเนี้ยถ้าสมมติว่างัดข้อเดี๋ยวให้ทีมเนสเลือกว่าจะงัดกับผมหรืองัดกับอาจารย์ผม
โอ้ฉันสองคนสบาย
ถ้าเกิดว่างัดกับผมอ่ะจะได้แค่100 เดียวเพราะผมขั้นฝึกหัดแต่ถ้าเกิดว่างัดกับพี่วิทย์อ่ะอาจารย์ผมนี่จะให้ได้10,000เลยนะ
อ๋อ เอ้ย
เอ้ย
แต่ถ้าชนะเขาเราเอาสองมือได้ไหม
ยังไงก็ได้ใช่ไหมให้แค่ชนะใช่ไหมครับ
อาจารย์ว่าไงครับอาจารย์
สองมือห้ามโหนสองมืออย่างนี้ได้ครับ
โอเค ยังไงก็แพ้
เอามือเดียวก่อนนะมือเดียวสู้
ยังไงก็แพ้
เรามือเดียวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
คือสองมือ
สองมือเป็นลักษณะประกบข้างหลัง
พี่วิทย์ต่อให้สองมือคือยังไง
อ่ะ
ประกบข้างหลังอย่างนี้ครับใช่
ประกบข้างหลังแล้วดันอย่างนี้
แล้วงัดขึ้นมา
อ๋อไม่ใช่แบบว่าทั้งท้องทั้งตัวอย่างนี้ไม่ใช่
เหนียว อย่างนั้นเป็นเยื่อจากหลังครับ
รอดูรอดู
เดี๋ยวทีมคุณมีใครบ้างครับวันนี้ที่จะแข่ง
ทุกคนเลย
เหมือนเราเจอทีมร้อนเงินนะ เหมือนเจอทีมร้อนตังค์
หิวหิวหิวช่วงนี้หิว
อ๋อหิวหิวอ๋อ
หิวหิว
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปแจก100,000
ใช่ ต้องการเงิน
อ๋อแจกไปหมดแล้ว
ใช่
โอเคมาก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยไหมเริ่มจากใครก่อนจะเลือกใคร
เร่มจากตัวอ่อนสุดมาถึงตัวแข็งสุดนี่แหละ
ไปิ เอ็ม ใช่ใช่ใช่
ใครแข็งสุดครับ
เออ
ในกำนายนี่แหละ
เออ เอาไว้ให้มึงก่อนเลยต่อไปพี่ป๊อป
เอาอยากงั้นกับผมหรือว่าอาจารย์ผมครับ
เอาอาจารย์เลย
ไม่กลัว
ผมขอรับเกียรติครับผมขอรับเกียรติมารับเกียรติก่อน
ทีมนี้ไม่กลัว
ไม่
เลย
อันนี้คือเราบอกกันว่าก่อนที่เราจะงัดเรามีการ
กลัว
save พวกอะไรแบบทุกอย่างเนาะอุปกรณ์ที่พี่วิทย์เอามานี่คือเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้แข่งงัดข้อกันจริงๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับมันช่วย save แขนด้วยระดับหนึ่งครับ
เต็มที่เลย
มา
เฮ้ยบิ๊กโชว์
โอ้ย
รู้สึกถึงพลังไหม
พร้อมไหม
เดี๋ยว
หนึ่ง
ไปด้วย แค่จับอ่ะกูรู้สึกแล้ว เอ็มมึงเอาอย่าเพิ่งมึงเอาบันเดาเข้าไปใกล้ๆโต๊ะหน่อย
เออ
อะไรวะ
เอ็มบิ๊กโชว์
เดี๋ยวก่อนไอ้มือมันต้องเอาลงไปทางนี้ป่ะ
โอเคจับโต๊ะไว้ครับ
ผมช่วย
เดี๋ยวนับ3 2 1เริ่มเลยนะครับ
โอเค
Round 1.
1 2 1
เมื่อกี้3 คน 4 คน
คุณอ่อนไง
เอาไปลง โอ้มันได้เตรียมเลย
เน็ต
ตกใจ
เอา100ดีกว่า เอา100ดีกว่า
เอาจริงป่ะแค่มาจับมือก็รู้สึกแล้ว
จริงๆนะเหมือนตอนที่ผมลองงัดข้อกับพี่วิทย์อะแค่แบบประกบมือรู้แล้วเหมือนแบบว่าแม่งแบบไม่มีทางชนะเลย
เล่นซูโม่ได้ไหมพี่แบบอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย
พี่วิทย์ผมอยากอาจารย์ผมอันนี้อาจารย์มวยโค้ชมวย
ข้างซ้ายข้างซ้าย
โค้ชมวยบอกว่าข้างซ้ายเขาชนะ
แข็งสุด
งัดข้อมาแล้ว
จากครับผมบอกว่าถ้าเกิดงัดข้อกับสูสีสีเนี่ยมันคือ burn cal ได้ดีมากครับมันเหมือนกับวิ่งรอบสนามฟุตบอล
จริงเหรอ
สี่รอบเลย มันจะเหนื่อยครับเหนื่อยมาก
ไม่เคยรู้
heart rate จะเต้นขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
อันไหนข้างนี้ข้างนี้ข้างไหนท่าน
ผมถนัดสองข้างเลย
เดี๋ยวกระจกแตก
มึงไม่น่ากลัวเลยนะได้ลูก
เดี๋ยวนี้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่จับมือก็รู้สึกแล้ว
มา
โอเคพร้อม
3 2 1ไป
เอา
อะไร
มาโอ้ยเขาเก่งกว่าไหม แต่อ่อนดีเอาอยู่ดิ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องกันกับใครแล้ว ว่าเอารถมาดึงเถอะ จับมือก็รู้สึก
เดี๋ยวเราลดจาก10,000เป็น100
100สบาย
ร้อย
พี่ก๊อฟก่อนพี่ก๊อฟก่อนพี่ก๊อฟก่อน เอาให้สุดเอาให้สุด ตัดแหละไม่อยากถอดไม่อยากถอด ไม่ต้องถอด
เอาไหมครับ
นี่ ให้พี่เขาจับ
เสกแล้วมือตรงครับ
มือตรงนะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาจริงเว้ย
ยี่คอกูยิ่งเจ็บๆอยู่
3
เดี๋ยว
จับโต๊ะครับ พร้อมแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย อันนี้เริ่ม
ไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลย
เอาเริ่มเหรอ
เน่
มาพี่ยังงัดกับผมอะผมแชมป์นะ
แชมป์งัดข้อเหรอ
แชมป์มวย idol fight อะพี่ ได้เข็มขัดอะ
เดี๋ยวปีนี้ปีหน้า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 
เอา ปีนี้ไม่เอาเหรอรุ่นเดี๋ยวแป๊บนึงรุ่นเดียวกันไหมเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
ใช่
เออ
ผมให้ว่าเพจกูถึงกูรู้ว่ากูตรงนี้กูถึงไม่ลงไง
ซีซั่น3อ่ะเอาผู้ชนะของซีซั่น1กับซีซั่น2มาเจอกัน
เดี๋ยวคราวนี้ดูดม้าปุ๊บลดเลยเหลือ70 โลไม่ต่อยแล้ว
โค้ชเอาไงเดี๋ยวโค้ชอยู่ฝั่งผมก่อน
สองคน
นี่ทำอะไรเกรงกลัวผิดเข็มขัดแชมป์ผมด้วย
ผมก็ได้ผมก็ได้ผมก็ได้
เฮ้ยอยากได้ไหม
โอ้ยได้อยู่แล้ว
เอามา2,000เดี๋ยวทำให้
สู้ๆบอย
ต่อเอาหลังเข้าไปหาต้นแขนครับแล้วล็อกไว้ให้น้ำหนักตัวลงใต้โต๊ะนะครับ
แขนเขาบิดอ่ะแขนเขาบิดเขาโกงผมอ่ะ
ผมจะดูให้
เนี่ยเขาอย่างเงี้ย
นะอันนี้
เราอ่ะ
พร้อม
อย่างนี้
เดี๋ยว
นิ่งนะครับนิ่งไม่นิ่งกรรมการไม่ปล่อยครับนิ่ง
โอ้ยเก่งหรอเนี่ยมันเก่งกรรมการมาทางนี้หน่อย
เก่งได้ครับแต่ว่าต้องอยู่ในมุม straight นะครับอยู่ตรงทั้งสองฝั่งไม่เสียเปรียบกัน พร้อมแล้ว3 2 เดี๋ยวก่อนครับ
ไปครับ
พร้อมแล้ว
โอ้สวยเนาะ
คือ
สวยสวย
โอ้ไม่มีอะไรจะพูด
เดี๋ยวปีหน้ามีโอกาสชิงแชมป์
เนสทำอะไรปรึกษากูก่อน
ปีหน้าไง
อ๋อ
บอกนะไอ้พวกเขาสามออยจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้ก็แชมป์นี่หว่าแชมป์คนนี้ก็แชมป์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 
ครับผมตัวแทนอันนี้คือความหวังในทีมเลย
ผมแย่สุดในทีม
อ๋องั้นผมใช้ประมาณ 25% แล้วกัน
พี่ยกต่อ2นิ้วได้เลยต่อ2นิ้วเลย
ไม่จับ ผม
ยังไงไม่ช่วย
ใครอะครับ
ผมไม่มีจริงผมไม่มีแรง
พร้อมนะครับทั้งคู่พร้อมนะครับ
พร้อม
พร้อม
ผมทำไม่ได้
แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้ว ผมอยากเจอคนคนหนึ่งมากเลยครับผม
ใครครับ
นี่
มือซ้ายใช่ไหม
เออ
มา
เลียวสู้
เอาไอ้นี่ก็แชมป์นี่หว่าอันนี้ก็แชมป์อันนี้ก็แชมป์แชมป์แชมป์ดูดิ
แชมป์ราชดำเนินนะ
เจาะยางก่อนเลยนายต่อยแขนก่อนเลย
มือจับโต๊ะครับ
มือจับโต๊ะได้
มือตรงกันครับ
พี่ยกต่อให้เอามือไขว้หลัง
แต่ว่า
สั่งน้ำรอเลย100
แข็งอยู่ครับแข็งแข็ง
แข็งอยู่นะทำไมมือเขาเอ็นนะครับผม
ไม่เอ๊ะเอายังอ่ะ
กลัวเหรอกลัวเหรอ
พร้อมเริ่ม
Ready, fight!
ไม่ได้จ่ายตังค์เลย วันนี้ก็ รู้แล้วว่าใครเขานี่เนาะแข็งแรงสุดนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้สบายนี่
ไม่ครั้งนี้พวกเราอาจจะไม่แข็งแต่ว่าเรามีรุ่นพี่เราคนหนึ่งชื่อบอดี้ฮีโร่
ใช่ครับบอดี้ฮีโร่
เจอได้เจอได้
อ๋อพี่บอสบอดี้ฮีโร่ ผมฝากถึงพี่บอสได้ไหม เขาบอกว่าอะไรนะนักกล้ามต่อยกันใช่ไหม คุณต้องมาทำหุ่นนักกล้ามมาก่อนนะทำหุ่นนักกล้ามมาก่อนนะ อย่างแรกคุณต้องทำหุ่นนักกล้ามมาก่อนนะผมเพราะถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นแบบลดน้ำหนักเป็นธรรมดานี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ เดี๋ยวครับโอเคครับผม คุยกันแล้วระแวงมากเลย ดูเหมือนว่าสตูนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลย
มาปลอดภัยปลอดภัย
โอเคก็เดี๋ยวไว้วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทีมเนมากนะขอบคุณครับ
เฮ้ย เดี๋ยวมาถึงนี้ขนาดนี้
ครับผม
งัดข้อไม่สำคัญเรามางัดขาละกัน
กล้าเปล่าครับกล้าเปล่างัดขา
มาเดี๋ยวเราจะสอนวิธีงัดขาละกันเราต้องยกโต๊ะออกก่อน ก็อาจจะชนะงัดข้อได้เดี๋ยวเรามาดูขาเขามันแข็งแรงเท่าไหร่
ถามดิกล้าเปล่า10,000อ่ะ
พร้อม
ต้องถอยหลัง
พร้อมครับ
เบียร์พร้อมโอเค
เต็มที่
โอเค หนึ่ง สอง
3 3 3เอา
พร้อม หนึ่ง สอง งัดข้อก็ไม่เป็นแต่งัดขายังไงสู้ได้ โอเคขอบคุณพี่โยมขอบคุณพี่ โอเคเจอกันสวัสดีครับ